สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ในชุดนี้เราจะเรียนเรื่องเซตค่ะ ในหัวข้อเซตเบื้องต้นค่ะ ในวิดีโอชื่อเซตค่ะ ค่ะ มาเริ่มเลยค่ะที่ topic ที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักกันค่ะว่าเซตคืออะไรค่ะ เซตนะคะ เซตคือกลุ่มของสิ่งที่เราสนใจค่ะ สิ่งที่เราสนใจเป็นแบบไหน ก็คือเป็นสิ่งที่มีลักษณะร่วมกัน มีลักษณะคล้ายกันค่ะ พอมีลักษณะร่วมกันลักษณะคล้ายกันเนี่ย เราก็จะจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ ค่ะ เช่น ตัวอย่างนะคะ ก็คือเราจะเห็นวงกลมสามวงทางด้านขวานี้นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เราก็จะจัดมันให้อยู่ในรูปของเซตค่ะ อย่างเช่น วงกลมวงแรกนะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็นวงกลมที่ทำให้เรารู้ว่าข้อมูลข้างในเนี่ยค่ะ คือวันในหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะ วันในหนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรบ้างเอ่ย ในที่นี้เขาก็มีวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันศุกร์ วันจันทร์ วันพุธ วันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ค่ะ เราจะเห็นว่ามีวันศุกร์ทั้งสองครั้งเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเราเอาข้อมูลเกี่ยวกับหนึ่งวันในสัปดาห์มาเขียนเป็นเซตจะได้ยังไงค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวเลขใช่ไหมคะ มี ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก แปด เก้า ห้า เจ็ด สาม ถ้าเราดูดีๆมันก็คือเลข ศูนย์ ถึง เก้า นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นเลขโดดนั่นเอง ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นอักษรภาษาอังกฤษค่ะ มีเพียงแค่ตัว A B C D E ค่ะ ห้า ตัวเท่านั้นเอง คราวนี้นะคะเราจะมาเขียนเซตกันค่ะ โดยเราจะแทนนะคะ เราจะแทนเซตด้วยอักษรภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ค่ะ เราจะแทนยังไงใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างแรกของเรา โดยใช้วงกลมวงที่หนึ่งนะคะ เราจะให้วงกลมวงที่หนึ่งของเราอันนี้ค่ะ เป็นเซตชื่อว่า A วงกลมที่สองชื่อ B ค่ะ และสามชื่อ C ค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนเซต A กันค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ เราให้ A ของเราเนี่ย ถ้าเราดู A มันก็คือเป็น เป็นเซต ของ วัน ใน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราเอา A มาเขียนเป็นเซตอะค่ะ เราจะเขียนได้ว่า A เท่ากับเซต เซตจะอยู่ภายใต้ เครื่องหมายปีกกาค่ะ ก็คือจะมีตัวชื่อของเซตก็คือเซต A แล้วก็เท่ากับ แล้วตามด้วยปีกกา ข้างในนะคะก็จะเป็นจำนวนหรือสิ่งที่เราสนใจค่ะ ว่าเราสนใจอะไรก็จะอยู่ในนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นวันเราก็จะเขียนโดยเริ่มจากวันจันทร์ค่ะ ขออนุญาตใช้ตัวย่อนะคะ ก็คือจะเป็นวันจันทร์จอจานเนาะ วันอังคารค่ะ วันพุธ วันพฤหัสค่ะ วันศุกร์ค่ะ แม้ว่าวันศุกร์จะมีสองอันนะคะ แต่เวลาเขียนเราจะเขียนแค่อันเดียวค่ะ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ จากนั้นก็ปิดด้วยเครื่องหมายปีกกาค่ะ เราจะเห็นว่าข้อมูลแต่ละตัวนะคะ หรือสิ่งที่เราสนใจแต่ละอันเนี่ยจะถูกเขียนและคั่นกันด้วยเครื่องหมายจุลภาคหรือคอมมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในเซต B ค่ะ เราก็จะเห็นว่า B เนี่ยเป็นเซต ของ เลขโดดค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ว่า B ของเราค่ะ เท่ากับเซตข้างในนะคะ ก็จะมีเลขศูนย์ถึงเก้าค่ะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้าค่ะ ต่อมานะคะ อันที่สามค่ะ ก็คือ C ของเราค่ะ C เป็นเซต ของ อักษร ภาษาอังกฤษค่ะ แต่ถ้าเราเขียนแค่นี้อะค่ะ มันจะไม่พอค่ะ เพราะว่าอักษรภาษาอังกฤษในเซต C เนี่ย มันไม่ใช่ทุกตัว ดังนั้นเราจะต้องระบุจำเพาะเข้าไปด้วยค่ะ ว่ามันเป็นอักษรภาษาอังกฤษในวงกลม ที่กำหนดค่ะ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ มันแค่วงกลมนี้นะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเซต C ของเราค่ะ ประกอบไปด้วยตัว A B C D แล้วก็ E ค่ะ แม้ว่าตัว A B C จะมีหลายตัวนะคะ แต่เราก็จะเขียนแค่ตัวเดียวเหมือนกันค่ะ ค่ะ เราจะเห็นว่าเราสามารถเขียนเซตได้นะคะ ในรูปแบบดังนี้ค่ะ ก็คือจะมีชื่อของเซตนะคะ เป็นตัว A ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายนะคะ สิ่งที่อยู่ในเซตเนี่ยจะอยู่ภายใต้เครื่องหมายปีกกานั่นเองค่ะ ข้างในแต่ละตัวจะคั่นด้วยกันด้วยคอมมาค่ะ เขียนไล่จนครบค่ะ เวลาเขียนไล่จนครบ ถ้าเกิดเซตเรามีเยอะๆ มันก็จะเมื่อยใช่ไหมคะ หรือว่าบางทีต้องมีเยอะๆ เราเขียนเยอะๆ อย่างเงี้ย มันก็จะลำบากเนาะ ดังนั้นเราก็จะมีการแทนสมาชิกที่มากๆของเซตที่เราไม่สะดวกที่จะเขียน แต่เรารู้ว่ามันเป็นอะไรอะค่ะ โดยการใช้เครื่องหมายนั่นเอง เครื่องหมายที่เราจะใช้ก็คือเครื่องหมายเป็นจุดสามจุดค่ะ จุดสามจุดนี้นะคะ จะสามารถใช้ใช้แทนการบอกจำนวนที่มีอีกโดยที่เราสามารถรู้ว่าตัวตอบต่อไปที่มันไม่ได้เขียนไว้อะคืออะไรค่ะ ดังนั้นอย่างตัวอย่างเช่นข้อ B ของเรานะคะ B ของเราข้อเดิมอะค่ะ มันคือเซตของเลขโดดใช่ไหมคะ ที่เป็นเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าค่ะ คราวนี้นะคะ ถ้าเราจะเขียนอีกแบบหนึ่งโดยใช้การละ เราจะเขียนได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะเขียนได้ว่า B เริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยค่ะ เรารู้แล้วว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นเลขห้า เลขหก ไปเรื่อยๆ เราก็ใช้จุดสามจุดได้แล้วค่ะ เพราะว่าเรารู้แล้ว แล้วเราก็ไปเขียนตัวสุดท้ายเพื่อบอกไว้ว่ามันถึงเลขไหนค่ะ ดังนั้นนะคะ ในกรณีที่ข้อมูลของเราเนี่ยมันมีสมาชิกมาก เราก็ไม่สะดวก เราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการละตัวต่างๆที่เราไม่อยากเขียน แต่ว่าเรารู้อะค่ะ ก็คือใช้วิธีนี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ตัวอย่างในข้อแรกค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งบอกว่า A เป็นเซตของสระในภาษาอังกฤษค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าสระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างคะ รู้ไหมคะ อ่า รู้ใช่ไหมคะ สระในภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ห้าตัวเนาะ เราเคยท่องตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือมี A E I O U ค่ะ พอเราเขียนเห็นไหมคะ เราก็จะเป็นเซต A เนาะ ข้างในก็จะเป็นสระภาษาอังกฤษค่ะ ทั้งหมดจะอยู่ภายใต้ปีกกาค่ะ แล้วก็มีคอมมาคั่น ต่อมานะคะ ข้อหนึ่งเสร็จแล้วเรามาต่อข้อสองเลยค่ะ B ของเรานะคะ เท่ากับเซตของเดือนในหนึ่งปีค่ะ ในหนึ่งปีเรามีกี่เดือนเอ่ย สิบสอง เดือนใช่ไหมคะ เราก็จะเขียน สิบสอง เดือนนั้นลงไปค่ะ ก็คือมีเดือนมกราพี่ขอใช้ตัวย่อเนาะ มกรา กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม หมดแล้วค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง เดือนนั่นเองค่ะ ก็จะได้คำตอบของเซต B แล้ว พอข้อที่สามนะคะ C C เป็นเซตของจังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ค่ะ แล้วก็มานึกก่อนว่าจังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่เนี่ยมีกี่อันค่ะ ซึ่งถ้าเราค่อยๆนึกนะคะ มันจะมีทั้งหมด ห้า อันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันว่า ห้า อันเนี่ยค่ะ มันมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากอันแรกเลย ซึ่งใกล้ตัวมากๆ ก็คือเป็นศูนย์กลางของประเทศไทยเลยที่ไหนเอ่ย กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ กรุงเทพของเราใช่ไหมคะ อันต่อมาจังหวัดอะไรเอ่ยใกล้ๆกัน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ต่อไปค่ะเป็นจังหวัดทางใต้ มีทะเลสวยเลยที่ไหนเอ่ย กระบี่ค่ะ ต่อมานะคะทางภาค ภาคอีสานค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และจังหวัดสุดท้ายค่ะ ใครคิดออกมั่งเอ่ย จังหวัดอะไรเอ่ย จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองค่ะ ครบแล้วค่ะ ห้า จังหวัด เราก็จะได้เซต C ของเราแล้วค่ะ มาต่อกันเลยเนาะ ต่อมานะคะจะเป็น topic ที่สามค่ะ ใน topic นี้นะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ เป็นตัวอย่างข้อที่สี่ค่ะ ข้อนี้นะคะบอกว่า D ค่ะ D เป็นเซตของจำนวนนับค่ะ ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบค่ะ จำนวนนับนะคะ ก็คือเริ่มจากอะไรเอ่ย หนึ่ง ใช่ไหมคะ เวลาเรานับเลขเราเริ่มจะนับ จะเริ่มจาก หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ดังนั้นจำนวนนับของเราก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึง ยี่สิบ ค่ะ เราก็จะได้เซต D แล้วค่ะ ซึ่งมีรูปแบบดังนี้นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เซต E เป็นเซตของพยัญชนะภาษาอังกฤษค่ะ พยัญชนะภาษาอังกฤษหรืออักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ก็คือมี A B C D E F G ไปเรื่อยๆจนถึง Z ใช่ไหมคะ เวลาเราเขียนอักษรภาษาอังกฤษเนี่ย ก็คือจะสามารถเขียนได้ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนาะ แต่ในที่นี้เนี่ยเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของสมาชิกของเซต ซึ่งเราก็จะนิยมใช้ตัวเล็กค่ะ ดังนั้นเราก็จะเขียนด้วย A ตัวเล็กนั่นเอง A B C D E F G อย่างเงี้ยเราพอจะรู้แล้วว่าตัวต่อไปคืออะไร เราก็สามารถละด้วยการใช้จุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวสุดท้ายตัว Z นั่นเองค่ะ แล้วก็ปีกกาปิดค่ะ เราก็จะได้เซต E ค่ะ ค่ะ สำหรับ topic ที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเขียนเซตเป็นแล้ว ถ้ามีเซตอะไรกำหนดมา เราก็จะสามารถเขียนได้เนาะ โดยการเอาสมาชิกที่เป็นไปได้ที่จะอยู่ในเซตนั้นทั้งหมดอะค่ะ มาเขียน ถ้าเกิดเขียนได้ทั้งหมดก็เขียนไปเลย แต่ถ้าเขียนแล้วมันเยอะเราก็สามารถละได้โดยการใช้จุดค่ะ ต่อมานะคะใน topic ที่สองค่ะ topic ที่สองนี้เราจะพูดถึงเซตที่เราควรที่จะรู้จักค่ะ เซตที่เราควรที่จะรู้จักเนี่ยก็คือเป็นเซตที่เมื่อเราเห็นสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยเราจะตอบได้ทันทีเลยว่าเซตเนี่ยค่ะคือเซตของจำนวนอะไรหรือเซตของอะไรนั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์แรกนะคะที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือตัว R ค่ะ ตัว R แบบนี้นะคะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ของเซตของจำนวนจริงค่ะ เซตของจำนวนจริงนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไร จำนวนจริงของเราเนี่ยเป็นจำนวนที่มีมากมายเลย มีทั้งค่าบวกทั้งค่าลบ แล้วก็มีศูนย์ แล้วก็จำนวนจริงเนี่ยนอกจากจะเป็นจำนวนเต็มแล้วเนี่ยยังเป็นทศนิยม ยังเป็นเศษส่วน ยังเป็นค่าพาย เป็นรูทที่ถอดไม่ได้ ดังนั้นเลยเนี่ยจำนวนจริงนะคะมันมีมากมาย เราก็จะยกตัวอย่างเนาะ ทางซ้ายอะค่ะก็จะเป็นค่าลบ ซึ่งมีน้อยๆมากๆแล้วก็ขอละด้วยจุดละกันเนาะ แล้วก็มานึกถึงลบอื่นๆที่เราพอจะเขียนได้ ก็คืออย่างเช่นสักลบสามก็ได้ค่ะ แล้วอาจจะเป็นลบที่เป็นทศนิยม เช่นลบอะไรดี ลบสองจุดหนึ่งหนึ่งสองสามอย่างนี้ก็ได้ ให้เห็นว่าเป็นทศนิยมแบบไม่รู้จบก็ได้ หรือจะเป็นลบรู้จบแบบทศนิยมแบบรู้จบก็ได้ เช่น สองจุดศูนย์หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ค่ะ จะเป็นเศษส่วนก็ได้ เช่น ลบหนึ่งส่วนสองก็ได้ เป็นศูนย์ก็ได้ เป็นค่ารูท เช่นค่ามีหนึ่งก็ได้ เป็นรูทสองก็ได้ หรือจะเป็นค่า e ก็ยังได้ค่ะ หรือจะเป็นค่าพายอย่างสามพายอย่างนี้ก็ยังได้ อันนี้แหละค่ะ ก็คือจะเป็นค่าของจำนวนจริงที่มีมากมายเลย ต่อมานะคะ r บวกค่ะ เป็นการเติมประจุให้จำนวนจริง ก็คือเป็นเซตของจำนวนจริงบวกค่ะ เซตของจำนวนจริงบวก ตอนนั้นต้นสอบพี่มันไม่สวยเลย อุ๊ย ขออีกทีนะคะ เซตของจำนวนจริงบวกค่ะ เซตของจำนวนจริงบวกคืออะไร แล้วก็เลือกเฉพาะค่าบวกนั่นเองค่ะ ค่าบวกก็คือค่าที่เป็นไงเอ่ย ค่าที่มากกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะเลือกจากเซตจำนวนจริงเรามาเนาะ ก็จะเป็นหนึ่ง เป็นรูทสอง เป็น e เป็นสองพาย สามพาย แล้วแต่ค่ะ มีมากมายเลย ต่อมาถ้าเป็น r ที่มีประจุเป็นลบค่ะ ก็เช่นกันค่ะ เป็นเซตของจำนวนจริงลบค่ะ จำนวนจริงลบก็คือเป็นจำนวนจริงที่มีติดลบนั่นเองค่ะ ก็จะมีจำนวนจริงลบที่น้อยมากๆเลย แล้วก็ในที่นี้ก็เป็นเช่น ลบสาม ลบสองจุดหนึ่งสองสาม ลบศูนย์จุดสองหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสอง อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นตัวอย่างของเซตของจำนวนจริงลบ ต่อมานะคะ r แทนจำนวนจริงแล้วตัวต่อไปก็คือตัว i ค่ะ i เนี่ยจะแทนเซตของจำนวนเต็มค่ะ จำนวนเต็มก็คล้ายๆจากจำนวนจริงเลย มันเป็นส่วนหนึ่งของจำนวนจริง จำนวนเต็มเนี่ยจะเป็นจำนวนที่เป็นตัวเลขที่มันเป็นเลขเต็มๆ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ จะไม่มีจุดทศนิยม จะไม่เป็นเศษส่วนค่ะ ดังนั้นจำนวนเต็มเนี่ยก็จะเช่นกันก็คือมีทางลบเนาะ ก็อย่างเช่นลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ ก็มีจำนวนเต็มศูนย์ แล้วก็มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า ไปเรื่อยๆค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราใส่ประจุให้จำนวนเต็ม ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ ก็คือเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกค่ะ จำนวนเต็มบวกก็คือเป็นจำนวนเต็มที่มันเป็นไม่มีเครื่องหมายลบนั่นเอง หรือจำนวนเต็มที่มากกว่าศูนย์ค่ะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็น i ที่เป็นลบค่ะ ก็จะเป็นเซตของจำนวนเต็มลบค่ะ ก็จะเป็นจุดๆๆใช่ไหมคะ มีลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็น i แล้วก็เป็นศูนย์ค่ะ ก็คือเป็นเซตของจำนวนเต็มศูนย์ค่ะ เซตของจำนวนเต็มศูนย์ก็มีตัวเดียวค่ะ มีเลขศูนย์ค่ะ และตัวสุดท้ายตัว n ค่ะ ตัว n เป็นเซตของจำนวนจำนวนนับค่ะ จำนวนนับหรือเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจำนวนธรรมชาติค่ะ ซึ่งจำนวนนับนะคะก็จะเป็นเซตที่มีเลขเริ่มนับเลขก็คือเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นว่าเซตของจำนวนนับเนี่ยจริงๆมันก็เท่ากับเซตของจำนวนเต็มบวกเนาะค่ะ จำไว้เลยค่ะ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์แบบนี้เมื่อไหร่ มันจะมีตัว R ตัว I ตัว N นี่ที่เราจะเจอบ่อยๆ เวลาเราเขียนเนี่ยเราจะเขียนด้วยกับมีเส้นหนาๆอีกเส้นหนึ่งขีดมาค่ะ เพื่อบอกว่ามันไม่ใช่ R ธรรมดานะ มันเป็น R ที่เป็นเซตอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ลักษณะการเขียนแบบนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับใน topic ที่สามนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของรูปแบบการเขียนเซตค่ะ รูปแบบการเขียนเซตนี้นะคะ เราก็จะเขียนด้วยกันได้สองรูปแบบค่ะ ซึ่งเราก็ได้เรียนกันมาแล้วนะคะ ในตอนแรกก็คือเป็นการเขียนเซตในรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งรูปแบบที่หนึ่งที่เราจะพูดกันพูดถึงอะค่ะ ก็คือรูปแบบที่ชื่อว่าแบบแจกแจงสมาชิกค่ะ แบบแจกแจงสมาชิกเป็นยังไง ก็คือเราจะเขียนเริ่มด้วยชื่อเซตค่ะ ชื่อเซตอะไร A B C D หรือชื่อที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษอะค่ะ เราก็จะใส่เอาไว้ แล้วก็ตามด้วยเท่ากับค่ะ จากนั้นก็จะเป็นปีกกาค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งต่างๆที่เราสนใจ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยม หัวใจ สามเหลี่ยม ดอกไม้ ถ้ามีเยอะเราก็อาจจะใช้จุดในการละก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยสุดท้าย แบบนี้ค่ะ เป็นการเขียนเซตที่เรียกว่าแบบแจกแจงสมาชิกนั่นเอง อย่างเช่นเรากำหนดให้เซต A ค่ะ เป็นเซตของจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบค่ะ เราก็จะเห็นว่าเซตชื่อเซต A ใช่ไหมคะ เป็นเซตของจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ดังนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า A เท่ากับเซต เซตที่เป็นเซตที่มีจำนวนนับ จำนวนนับเริ่มจากอะไรคะ หนึ่ง ดังนั้นก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเกิดเราไหวเขียนเราก็อาจจะเขียน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถึงสิบ ก็ได้ หรือถ้าเราไม่ไหวก็ใช้การละก็ได้ค่ะ เพราะเรารู้แล้วว่าตัวต่อไปเป็นอะไร และจากนั้นก็ตามด้วยตัวสุดท้ายค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกการเขียนเซตแบบนี้ที่มีสมาชิกว่าเป็นตัวอะไร เห็นเป็นตัวเลข หรือเห็นเป็นสิ่งสิ่งนั้นเลยค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นเซตแบบแจกแจงสมาชิกค่ะ ส่วนแบบที่สอง เราเรียกว่าแบบบอกเงื่อนไขค่ะ ค่ะ สำหรับแบบบอกเงื่อนไขนี้นะคะ มันก็จะบอกเป็นเงื่อนไขนั่นเองค่ะ โดยการเขียนนะคะ ก็จะเป็นชื่อเซตค่ะ ชื่อเซตเหมือนเดิมเลย ตามด้วยเท่ากับเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายปีกกาค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นตัวแทนสมาชิกค่ะ ตัวแทนสมาชิกในเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นอักษรที่ใช้แทนสมาชิกแต่ละตัวในเซตค่ะ แล้วตามด้วยเครื่องหมายขีดอันนี้นะคะ เครื่องหมายอันนี้เราจะเรียกว่าโดยที่ค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยเงื่อนไขค่ะ เช่น ถ้าเหมือนเดิมเลยบอกว่าให้ A เนี่ยค่ะ เป็นเซตของจำนวนนับ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ถ้าเราบอกแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถเขียนเซตในรูปแบบการบอกเงื่อนไขได้ค่ะ โดยชื่อเซตของเราก็คือเป็นตัว A ค่ะ เท่ากับเครื่องหมายปีกกาค่ะ จากนั้นตัวแทนสมาชิกในเซต ซึ่งเรานิยมใช้เป็นตัวแปรค่ะ ในที่นี้เราจะใช้เป็นตัวแปร x ค่ะ ก็คือเป็น x นะคะ โดย โดย x ตัวนี้นะคะ จะเป็นเซตของจำนวนนับค่ะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ อันนี้เราก็ได้บอกเงื่อนไขของเราไปแล้วค่ะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง เป็นเงื่อนไข เงื่อนไขว่าอะไร เงื่อนไขว่า x ตัวนี้นะ มันคือ x อะไร x ที่เป็นจำนวน จำนวนอะไรคะ จำนวนนับเนาะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ แต่พี่ตกคำว่าจำนวนนับไป ขอขยับนิดนึง แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แล้วว่ารูปแบบการเขียนเซตเนี่ยจะมีสองรูปแบบค่ะ รูปแบบที่หนึ่งแบบแจกแจงสมาชิก แบบที่สองคือแบบบอกเงื่อนไขค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ให้กำหนดเซต A แทนเซตของจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบค่ะ จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกและแบบบอกเงื่อนไขค่ะ เราก็จะเขียนแบบที่หนึ่งก่อนเนาะ แบบแจกแจงสมาชิก สองคือแบบบอกเงื่อนไขค่ะ แบบแจกแจงสมาชิกเราจะเขียนได้ยังไง ก็คือ S เซต A ของเราเนี่ยเท่ากับจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบค่ะ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ จนถึงยี่สิบนั่นเองค่ะ แบบบอกเงื่อนไขก็เขียนได้เหมือนกันก็คือเป็น x โดยที่ x เป็นอะไรข้อนี้ x ก็เป็นจำนวนนับนั่นเอง ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบค่ะ ดังนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ เราเขียนได้สองแบบแบบนี้เองง่ายๆเนาะ เราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปเลย ตัวอย่างข้อต่อไปบอกว่าจงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกและแบบบอกเงื่อนไขเหมือนกันค่ะ โดยบอกว่าเซต B เนี่ยแทนพยัญชนะภาษาไทย แล้วก็เขียนได้เลยแบบที่หนึ่งก็คือแบบแจกแจงสมาชิกค่ะ ต่อไปแบบที่สองเรียกว่าแบบบอกเงื่อนไขค่ะ แบบแจกแจงสมาชิกเซตของเราชื่อเซต B ค่ะ พยัญชนะภาษาไทยก็จะมีกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงฮอนกคู่ค่ะ หรือแบบบอกเงื่อนไขจะเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นอะไรคะ เป็นพยัญชนะภาษาไทยหรือพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ในข้อที่แปดนะคะ ก็จะเป็น C นะคะ เป็นเซตแบบนี้เขาเรียกว่าแบบไหนเอ่ย แบบบอกเงื่อนไขนั่นเองค่ะ แบบบอกเงื่อนไขในที่นี้เขาบอกว่า x เนี่ยเป็น C เนี่ยเป็นเซตโดยที่ x เนี่ยค่ะ เป็นเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ค่ะ เราก็มานึกเลยว่าเราจะเขียนแบบแจกแจงสมาชิก ก็คือเขียนว่ามีเดือนอะไรบ้างนั่นเอง มีเดือนอะไรบ้างเราก็เขียนค่ะ มีเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ ไล่มาเนาะ มกราไม่ใช่ กุมภาไม่ใช่ มีนาไม่ใช่ เมษาใช่ไหมคะ เดือนแรกเลย เมษายน อ่ะ พฤษภาไม่ใช่ มิถุนาค่ะ กรกฎาใช่ไหม ไม่ใช่ สิงหา กันยาค่ะ ตุลาใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วก็พฤศจิกา แล้วเดือนสุดท้ายธันวาไม่ใช่ค่ะ ดังนั้นก็จะมีสี่เดือนค่ะ ก็จะได้เซต C ดังนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ D ค่ะ D แทนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิก เราก็จะมาดูว่าเนี่ยเราจะเขียนเซตเนี่ยแบบแจกแจงสมาชิกได้ยังไงค่ะ เซต D ที่ให้มาเป็นแบบบอกเงื่อนไขเนาะ เรามาดูเงื่อนไขกันก่อน ก็คือ D ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นเซตของตัวแปร x ใช่ไหมคะ โดย x ตัวเนี้ยค่ะในรูปของ สอง เค ค่ะ k เท่ากับ ศูนย์ถึงหนึ่ง แสดงว่าเขาให้ค่า x มา แต่ x มันขึ้นกับ สอง เค ดังนั้นเราต้องเอา k อะค่ะ แทนเข้าไปใช่ไหม เพื่อที่จะหาว่า x จะได้ค่าอะไร เราก็มาสร้างตารางก่อนค่ะ ให้เห็นว่า x จะเป็นอะไร โดย x เท่ากับ สอง เค กับค่า x อย่างนี้ค่ะ ค่า k ค่ะ เมื่อเราให้ k เป็น ศูนย์ k เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะได้ค่า x เป็นอะไรบ้าง ก็แทนค่าลงไปค่ะ เป็น สองคูณศูนย์ ได้ ศูนย์ สองคูณหนึ่ง ได้ สอง สองคูณสอง ได้ สี่ สองคูณสาม ได้ หก สองคูณสี่ เท่ากับ แปด แล้วก็ สองคูณห้า เท่ากับ สิบ ค่ะ แสดงว่าเซต D ของเราค่ะ ก็จะได้ว่าถ้า k เป็น ศูนย์ เราจะได้ค่า x เป็น ศูนย์ ดังนั้นตัวแรกก็คือ ศูนย์ ถ้า k เป็น หนึ่ง จะได้ค่า x เป็น สอง ก็คือ สอง ถ้า k เป็น สอง ได้เป็น สี่ k เป็น สาม ได้เป็น หก k เป็น สี่ ได้เป็น แปด k เป็น ห้า ได้เป็น สิบ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซต D ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว เขาบอกว่าจงเขียนเซตต่อไปนี้แบบบอกเงื่อนไขค่ะ เขาให้แบบนี้มาเรียกว่าแบบแจกแจงสมาชิกนั่นเอง เราก็มานึกว่าเราจะเขียนเงื่อนไขอะไรนะที่จะได้คำตอบเป็น หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ค่ะ เราก็เขียนก่อน เซตของเราชื่อเซต E ใช่ไหมคะ เป็นแบบบอกเงื่อนไขก็ต้องเป็น x โดยที่ อ่ะ x จะเป็นอะไรดีนะ x จะเป็นอะไรเอ่ยที่มันได้ค่าเป็น หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า คุ้นๆไหมคะ มันคืออะไร จำนวนอะไรเอ่ย จำนวนคี่นั่นเอง x เป็นจำนวนคี่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าบอกจำนวนคี่เฉยๆพอไหม ไม่พอเนาะ เพราะจำนวนคี่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ก็ยังเป็นจำนวนคี่อยู่ ดังนั้นถ้าเราบอกจำนวนคี่เฉยๆเนี่ย มันจะไม่ครอบคลุม แล้วก็ต้องทำให้ข้อความของเราเนี่ยครอบคลุมแค่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ค่ะ เราอาจจะบอกว่าเป็นจำนวนคี่ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบ ก็ได้ ถ้าเราบอกแบบนี้เราก็จะได้คำตอบเป็นแค่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า หรืออ่ะบางคนบอกหนูไม่คิดอย่างนี้ค่ะ หนูคิดแบบนี้ได้ไหมคะ ว่าเป็นจำนวนคี่ที่น้อยกว่า สิบ แต่ มากกว่า ศูนย์ แบบนี้ได้ไหม ได้ เพราะว่าถ้าเราเอาแค่น้อยกว่า สิบ เนี่ย มันก็อาจจะเป็นตัวคี่ที่ติดลบก็ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ เอาเป็น น้อยกว่า สิบ แต่มากกว่า ศูนย์ หรือการที่เราจะป้องกันไม่ให้ค่าติดลบ เราอาจจะบอกว่าเป็นจำนวน คี่บวกก็ได้ ที่ น้อยกว่า สิบ แบบนี้ก็ได้ค่ะ จะเห็นว่าการเขียนแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยมันเขียนได้หลายแบบเลย อยู่ที่วิธีการเขียนของแต่ละคนว่าจะทำจะถนัดแบบไหน แต่ว่าทุกคำตอบของการเขียนเนี่ยจะต้องได้คำตอบเดียวกันนะคะ ถ้าไม่ได้แสดงว่าเราทำผิดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เนาะเราก็ได้เรียนไปแล้วในเรื่องของเซตนะคะ ได้รู้จักแล้วว่าเซตคืออะไร แล้วก็ได้รู้ว่าเซตเนี่ยมันเขียนได้กี่แบบเนาะ แล้วก็ได้รู้จักเซตเบื้องต้นด้วย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ น้องๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ